Update. Cryptocurrency. Welcome to my channel, WiSCARE.
เรามาอัปเดตข่าวกันสักนิดนึงนะครับ ก็วันนี้นะครับทางด้านของคุณ AO นะได้ออกมาโพสต์นะครับ บอกว่า Bitcoin นะครับทำทรงที่จะมุ่งสู่นะครับ 100,000 ดอลลาร์หรือว่า 200,000 ดอลลาร์นะเขาได้บอกว่า Bitcoin นะครับเตรียมตัวที่จะดีดขึ้นไปนะครับ อยู่ตรงบริเวณกรอบขอบนอกของ ทางด้าน Mayer นะบนแท็บ Mayer นะก็เตรียมตัวนะครับ แล้วเขา predict ว่ามันจะไปแตะมากถึง 200,000 ดอลลาร์ในเร็วๆนี้นะครับ ก็เราดูแล้วกันว่า Bitcoin นั้นจะไปได้ไกลขนาดนี้นะครับ ท่ามกลางของ การ สนับสนุนนะของทางด้าน ผู้ลงสมัครท้าชิง ประธานาธิบดีของสหรัฐนะ ตอนนี้คุณกามาลาแฮร์รี่ก็ได้ออกมากล่าวเล็กๆน้อยๆนะครับในการสนับสนุนคริปโตเคอเรนซีและกลุ่ม ธุรกิจ AI นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับทางด้าน CEO ของ BlackRock นะได้ออกมาพูดนะครับ บอกว่า เฮ้ย Bitcoin เนี่ยเตรียมตัวที่ไปถึง 100,000 ดอลลาร์นะครับภายในปี 2024 นี้ แต่เราก็ต้องมองย้อนกลับไปดูอีกทีว่า เฮ้ย ในปี 2024 นี้ ตอนนี้เราอยู่เดือนไหนแล้ว ใกล้ถึงสิ้นเดือนกันยาเต็มที่แล้ว และเดือนหน้าเนี่ยก็จะเหลือเวลาอีกประมาณ 3 เดือนนะครับ เหลือเวลาอีก 3 เดือนนะครับ ใน 3 เดือนนี้ Bitcoin จะไปถึง 100,000 ดอลลาร์ตามที่ CEO ของ BlackRock ได้ประกาศจริงหรือเปล่านะครับ ต่อมานะครับข่าวนะครับคุณกามาลาแฮร์รี่นะครับก็ได้ออกมาพูดนะครับในคริปโตนะครับในงานหรือว่าในกลุ่มนะครับเป็นครั้งแรกนะว่าเธอให้ความมั่นใจนะครับที่จะสนับสนุนการลงทุนในกลุ่ม AI กลุ่มคริปโตเคอเรนซีนะครับในงานระดมทุนที่นิวยอร์กนะครับหากได้รับการเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีสหรัฐคนต่อไปนะครับ คุณ แฮร์ริสเนี่ยหรือว่าคุณกำลาแฮร์ริสนะเขาก็ได้พูดนะครับบอกว่าเราจะ ลงทุนร่วมกับ กลุ่มนะครับแรงงานและธุรกิจเพื่อความสามารถในการแข่งขันนะ ในอนาคตของอเมริกาเนี่ยส่งเสริมเทคโนโลยี นวัตกรรม AI นะครับและทรัพย์สินดิจิทัลหรือว่า Digital Asset นั่นเองนะครับหรือก็แปลง่ายๆก็คริปโตเคอเรนซีนั่นแหละนะครับ จะมาทันหรือเปล่า ประเด็นคือจะมาทันคุณโดนัลด์ทรัมป์หรือเปล่า เพราะว่าคุณโดนัลด์ทรัมป์ก็ออกไปพูดแม้กระทั่งงาน Bitcoin Fair <laughs> งาน Bitcoin เนี่ย เขาก็ประกาศโปรโมทไปซะยับนะครับดึงใจนักลงทุนคริปโตเคอเรนซีอย่างเยอะนะครับ และคุณกามาลาแฮร์รี่ก็ออกมาพูด ทีหลังอย่างนี้ จะตามแกทันหรือเปล่า เพราะว่าการเลือกตั้งนั้นจะเกิดขึ้นเหลือเวลาอีกประมาณ ไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ก็จะเกิดขึ้นแล้วนะครับ เหลือประมาณอีกเดือนนิดๆนะครับ เดือนนิดๆนะ ก็จะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีคนต่อไปเกิดขึ้นแล้ว ก็ถือว่าเป็นการหาเสียงที่หนักหน่วงอยู่พอสมควรนะสำหรับ2เจ้านี้นะครับ2ท่านเนี้ยว่าใครจะได้ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดี คนต่อไปนะครับ ก็ ดีครับทั้งสองท่านสนับสนุนคริปโตเคอเรนซีอย่างนี้นะ ก็จะทำให้ เกิดขึ้นจริงตามที่ CEO ของ BlackRock ได้กล่าวก็เป็นได้ว่า Bitcoin เนี่ยจะไปแตะ 100,000 ดอลลาร์ในปีนี้นั่นเองนะครับเหล่าสาวกคริปโตเคอเรนซีนั้นก็คง ใจชื้นกันไม่น้อยว่า เฮ้ย เตรียมตัว to the moon ได้แล้วนะสำหรับ Bitcoin นะครับสำหรับ Altcoin นี่ก็น่าจะพุ่งพรวดกันพอสมควรนะ อันนี้ก็ต้องรอลุ้นว่ามันจะไปถึงขนาดนั้นจริงหรือเปล่านะครับ ต่อมาผมมี ตารางนะครับ เมื่อปี 2561 หรือว่าปี 2018 นะครับ ว่าก่อนหน้านี้ Ripple นะครับ มี Market Cap เยอะกว่า Bitcoin ด้วยซ้ำนะ เยอะมากๆนะครับ เยอะกว่า Bitcoin ไปตั้ง 20,000 กว่านะ 24,000 ล้าน ดอลลาร์เลยทีเดียวก็ถือว่าเยอะนะ แต่ตอนนั้นนะครับ XRP หรือว่า Ripple เนี่ยไม่ได้ถูกฟ้องร้อง <laughs> นะตอนนั้นนะแล้วพอผ่านไปสักพักโดนฟ้องร้องปุ๊บ Market Cap ร่วงนะครับ ราคาก็ทิ้งดิ่งนะ แต่ Bitcoin นะครับ มองกลับกันนะ Bitcoin ดีดขึ้นไปถึง 60,000 แล้ว ตอนนี้ ก็ความต่างมันเยอะอยู่พอสมควรนะครับ ถ้าหลังจากนี้นะคดีความจบเสร็จสิ้นเสร็จ ก็ หวังว่าราคามันจะน่าจะไปไกลอยู่พอสมควรนะครับ เพราะมันถูกกดไว้ไง ถูกกดดู คดีความจาก SEC จากกลตมันก็เลยทำให้มันไปต่อไม่ได้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือเป็นความเขาเรียกว่าอะไร number one ของแกของ Ripple นะแล้วก็อารมณ์เหมือนออกมาขิงอะว่าเฮ้ยฉันเคยเป็นอันดับหนึ่งมาก่อนนะเนี่ย ถ้าเคลียร์เรื่องคดีความเสร็จแล้วฉันจะขอทวงอันดับหนึ่งคืนนั่นเองนะครับ ถ้าทวงอันดับหนึ่งยังไงก็ขอให้ราคามันไปด้วยแล้วกันนะ อันนี้ก็ รอดูนะครับว่า XRP นั้นจะกลับมาสู่อันดับหนึ่งของ Market Cap ได้หรือเปล่าใน ตลาดคริปโตเคอเรนซีนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับทางด้านของ Crypto Basic นะก็ได้ออกมาโพสต์บอกว่ามีผู้เชี่ยวชาญนะบอกว่าเฮ้ยคุณอย่าเพิ่งนิ่งนอนใจนะอย่าเพิ่งหลับเพลินนะอยู่ดีๆ XRP อย่าแบบ ระเบิดปุ้มโดยที่คนไม่รู้ตัวนะครับเพราะว่ามีเม็ดเงินหลายล้านนะครับหลั่งไหลเข้ามาสู่ เหรียญ XRP เป็นจำนวนมากนะครับและตอนนี้นะครับ ก็โตขึ้นมากกว่าเดิม หลายเท่านะครับ ก็ตอนนี้ทำทรงค่อนข้างดีนะเป็นลักษณะพาราโบลานะครับพาราโบลา และก็เตรียมตัวที่จะ เบรกขึ้นไปนะครับภายใน 24 ชั่วโมงที่จะถึงนี้ นะครับก็รอดูว่าพี่แกจะดีดไปสักเท่าไหร่นะ ก็ตอนนี้ก็ยังยืนเหนือ 0.6 ดอลลาร์ยังไม่ได้นะครับถ้ายืนเหนือ 0.6 ดอลลาร์ได้ก็เตรียมตัวที่จะทะลุไปต่อนะครับ ไม่รู้ว่าครั้งนี้จะไปได้ไกลแค่ไหนนะสาวก XRP หลายๆท่านก็ค่อนข้างกล่าวไปเยอะนะครับว่า XRP นั้นจะไปถึง 1,000 ดอลลาร์บ้างก็มีคนไทยนี่ก็เฮ้ย100 ดอลลาร์นี่ก็ใช้ย่อยแล้วนะ เนี่ย ก็รอดูนะครับว่ามันจะไปถึงขนาดไหนนะ ต่อมานะครับทางด้านของ Time Stop นะครับก็ได้ออกมา โพสต์ข่าวนะครับบอกว่านักวิเคราะห์รายหนึ่งนะครับกล่าวว่า XRP นะครับจะทะลุ1ดอลลาร์ในปีนี้นะครับ โดยเขาก็ได้ตีกราฟโพสต์ไว้ว่าเฮ้ย XRP เตรียมตัวที่จะดีดขึ้นไปแตะ1ดอลลาร์เร็วๆนี้เลยด้วยซ้ำนะครับ ก็ ยังไงก็ตามนะครับหลายๆสำนักข่าวเขาก็ คาดการณ์เนาะหลายๆกูรูเขาก็คาดการณ์ว่า XRP เนี่ยจะไปแตะไกลๆเลยก็คือทางด้านของWall Street นะครับก็คาดการณ์ไว้ว่า XRP เนี่ยจะไปแตะมากถึง 8,900 ดอลลาร์โอ้โหเยอะมากๆนะครับถ้าไปถึงขนาดนั้นนะ ก็ ยิ้มแย้มกันพอสมควรนะครับแล้วก็หลายๆเจ้าก็บอกว่าจะไปแตะ 1,780 ดอลลาร์ 863 ดอลลาร์ บางคนก็365 ดอลลาร์ <laughs> ลดหลั่นกันลงไปนะแต่ที่แน่ๆก็มีอยู่เจ้าหนึ่งก็บอกว่ายังไงนะครับภายในปี 2025 เนี่ย XRP เนี่ยจะไปแตะอยู่ที่ประมาณ 27 ถึง 33 ดอลลาร์สหรัฐนั่นเอง ตัวผมเองก็ขึ้นก็ดีนะครับถ้าขึ้นไปถึงขนาดนั้นก็จะได้ ปลดหนี้ปลดสินกันสักทีเนาะจะได้ใช้ชีวิตแบบชิลๆมากขึ้นมากกว่านี้นะครับสำหรับหลายๆท่านนะที่ถือครอง XRP กันอยู่นะครับ ต่อมานะครับทางด้านของ <coughs> Coinpedia นะครับ Coinpedia ก็ได้ออกมาโพสต์ข่าวนะบอกว่าคุณจอห์นเดตตันเนี่ยเปิดเผยการกระทำที่ไม่ค่อย work หรือว่าไม่ดีเลยหรือว่าการกระทำผิดของ SEC ในคดี ความของ Ripple กับ SEC นั่นเองนะครับเขาบอกว่า ทางด้านของคุณเดตันหรือว่าคุณจอห์นเนี่ยแกอ้างว่าทีมกฎหมายของ SEC เนี่ยจงใจที่จะให้ศาลเข้าใจผิดนะระหว่างดำเนินคดีความกับ Ripple นั่นเองเขาแสดงความคับข้องใจนะต่อสิ่งที่เขาอธิบายว่า เป็นการกระทำที่ผิดอย่างโจ่งแจ้งนะโดยระบุว่าบุคคลที่รับผิดควร รับผิดชอบนะควรเผชิญหน้ากับผล กระทบที่ร้ายแรงนะรวมถึงการเลิกจ้างโดยด้วยซ้ำก็คือ คนที่ทำผิดในที่นี้ก็คือกลุ่มของทีม กฎหมายของ SEC นั่นเองที่ให้ข้อมูลในเชิงที่ ออกแนวใส่ร้าย Ripple นั่นเองนะครับแล้วก็ทำให้ทางด้านผู้พิพากษาหรือศาลเนี่ยสับสนนะซึ่งเหมือนอารมณ์ให้ความเท็จนะ ทั้งที่ตัวเองเป็นทีมทนายทีมกฎหมายแท้ๆนะครับก็ต่อให้กลต.ได้ออกมาขอโทษขอโพย ในสื่อต่างๆแล้วนะครับก็ มันสื่อชุมชนเขาไม่ได้เป็นคนตัดสินไงคนที่ต้องเคลียร์จุดสุดนะครับคุณต้องไปเคลียร์ด้วยก็คือผู้พิพากษาหรือว่าศาลนั่นเองนะครับ ก็น่าจะโดนบทลงโทษกันไปแหละนะทางด้านของคุณเจสตาจอห์นเดสันเนี่ยก็ พยายามนะบอกว่าเฮ้ยคุณออกไปเถอะแค่นี้คุณก็ลำเอียง <laughs> ลำเอียงลำเอ็นแล้วไม่พอ ใส่ร้ายเขาอีกนะ ก็น่า จะมีการ ทำอะไรหลายๆอย่างเพราะว่าสิ่งนี้นะครับมันผิดต่อจรรยาบรรณของนักกฎหมายนะ เขาพูดถึงเรื่องจรรยาบรรณเลยนะบอกว่าผิดจรรยาบรรณเป็นอย่างมากนะครับ ก็ยังไงก็ตามนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ หลายๆคนเนาะของในกลุ่มXRP Army เนี่ยเขาก็บอกว่าเอ้ยกลต.หรือ SEC เนี่ยไม่ work มากๆนะครับ โดยทางด้านคุณจอห์นเดตันก็ได้เป็นกระบอกเสียงแล้วกันออกมาโพสต์ออกมาพูดคุยใน ช่องทาง YouTube เมื่อที่ผ่านมา นี้นะครับต่อมานะครับทางด้าน CEO นะครับของ Ripple นะครับก็ได้ออกมาโพสต์นะครับบอกว่า เวลากำลังจะหมดลงแล้วนะครับสำหรับกลต.นะเหลือเวลาอีก2สัปดาห์ครับคดีความนี้จะจบลงอย่างเป็นทางการ ถ้ากลต.ไม่มีการยื่นอุทธรณ์นะครับแต่ทางด้าน CEO เองเขาก็ค่อนข้างมั่นใจเป็นอย่างมากว่า กลต.เขาไม่น่ายื่นอุทธรณ์นะครับเพราะว่า สิ่งที่ ถ้าเขายื่นอุทธรณ์นะครับมันจะขัดต่อเขา ที่ ยกเลิกฟ้อง Binance ไปนั่นเองนะครับในเหรียญหลายๆเหรียญในคอยหลายๆคอยนั่นแหละ ก็ ทิ้งท้ายไว้ด้วยนะ CEO ทิ้งท้ายไว้ด้วยจำไว้ว่านะครับ XRP ไม่ใช่ Security นะ <laughs> XRP ไม่ใช่หลักทรัพย์นะ CEO คนนี้ได้กล่าวไว้นะ ก็จะได้จบลงสักดีเนาะ Ripple เนาะคดีความที่ยืดเยื้อเป็นระยะเวลากว่า 4 ปีนะครับ <coughs> หลังจากจบคดีความนี้นะครับ 2 สัปดาห์ที่จะถึงนี้หลายๆคนก็ค่อนข้าง ยินดีปรีดานะกับว่ามันจะได้จบสักที XRP จะได้ to the moon นะครับ ก็ รอดูนะครับว่ามันจะไปได้ไกลขนาดไหนนะ และที่แน่ๆนะครับ คุณกัมมาลาแฮร์รี่เนี่ยก็ไม่ อะไรเขาเรียกว่าอะไรคุณกัมมาลาแฮร์รี่ก็ support คริปโตแล้วนะครับ คุณโดนัลด์ทรัมป์ก็สนับสนุนแล้วสองท่านเนี้ย ถ้าขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีคุณแกรี่นะ หรือว่าประธานกลตเนี่ยก็น่าจะ <laughs> ปิวแน่นอนนะครับ ก็เลยไปทิ้งทวนด้วยการไป แซะคุณอีลอน มัสก์ตามที่พูดคุยกันไปรอบที่แล้วนะ นี่แหละ อันนี้ก็ถือเป็นสิ่งที่ ค่อนข้าง ตื่นตระหนกตกใจกันพอสมควรนะครับ ล่าสุดนะครับทางด้านของ Crypto Geek นะครับ ก็ได้ออกมาโพสต์นะด่วนนะธนาคารกลางของสหรัฐเริ่มใช้ XRP สำหรับธุรกรรมการชำระเงินนะครับ ทั้งหมดอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ แต่ยังไงก็ตามนะครับ ในระบบนี้ ยังไม่มีเอกสารออกมา <laughs> ถ้ามีเอกสารออกมานะครับ ผมก็น่าจะชี้ชัดได้พอสมควรว่า ตอนนี้ทางด้านธนาคารกลางของสหรัฐได้ใช้งานจริงๆนะครับ แต่ก็มี ทวิตเตอร์ท่านนี้นะครับบอกว่าตอนนี้เริ่มมีการ Active ใช้ XRP ขึ้นมาแล้วนะครับ ในการ test ทดสอบนะในหลาย ๆ แบงค์นะครับ ก็มี 3 เจ้านะครับ ไม่รู้ว่าเป็นหนึ่งในของธนาคารกลางเองหรือเปล่านะครับ ที่เริ่มใช้งาน XRP เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็รอดูนะว่าXRP จะ to the moon ตามนี้จริงหรือเปล่า ถ้า ธนาคารกลางใช้งาน XRP แล้ว SEC เขาจะยื่นอุทธรณ์ไปเพื่อ <laughs> ถ้ายื่นอุทธรณ์นะโดน ธนาคารกลางนี่กระทืบเอาก็ได้นะ <laughs> เฮ้ย ยังไงกันเนี่ย ทางที่ฟังก์ชันอะไรการทำงานของ XRP นั้นค่อนข้างโดดเด่นเลยทีเดียวนะ และมีประสิทธิภาพด้วยนะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่า XRP นั้นจะ to the moon หรือเปล่า ต่อมานะครับ หลังจาก Baby Doge นะ ดีดพุ่งขึ้นไปแบบกระฉูดนะครับ แล้วก็ไล่ทยอย list เหรียญบนกัน Exchange ต่างๆ มากๆมายๆนะครับ ล่าสุดนะครับ ตอนนี้ Baby Doge นะครับ ได้ทำการจดทะเบียนอย่างเป็นทางการในตลาด spot ของ Binance Thailand นะครับ ซึ่งเป็นตลาดการแลกเปลี่ยนนะ ที่ได้รับการควบคุมคริปโตเคอเรนซีในประเทศไทยแล้วนะครับ นี่หรือเปล่านะครับที่ทำให้ Baby Doge นั้นพุ่งไปถึง 10% นะครับในวันนี้นะ ก็ถือว่า น่าจะไปต่อได้อีกแหละ Baby Doge นะ บางคนก็แบบเอ้ยเขวแล้ว <laughs> เขวแล้วนะ เฮ้ยยังไงเนี่ย Baby Doge เนี่ย ขึ้นมาปุ๊บย่อทันทีนะ ย่อลงมาก็ ตกอกตกใจนะ จะย่อลงไปต่อหรือว่าจะพุ่งไปต่อ <laughs> ตอนนี้มีอาการแบบดีดกลับขึ้นมาบ้างแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะพุ่งไปต่อหรือเปล่านะ ถ้ามีการเผาเกิดขึ้นนะครับเพื่อนๆ ตามที่เขากล่าวๆกันว่าจะเผา Baby Doge 1 trillion บ้าง 1 quadrillion บ้างนะ ก็ถ้าเผาตามนั้นนะครับ ทางต่างประเทศเขากล่าวว่าจะไปถึง 1 ดอลลาร์เลยนะ Baby Doge นะ ถ้าถึง 1 ดอลลาร์นะครับ <laughs> คนซื้อไว้ 1 ดอลนี่ก็รวยไปมหาเศรษฐีได้นะสำหรับ Baby Doge นะ นั่นแหละ ก็ ศูนย์สัก 2 ถึง 3 ตัวก็พอนะ <laughs> ถ้าได้ประมาณนั้นก็happy แล้วนะ นะครับ ต่อมาเรามาดูtop meme กันบ้าง top meme ในแต่ละ chain มีอะไรบ้างนะ ใน Ethereum นะครับ top meme ก็จะหนีไม่พ้นนะชิบะแน่ๆนะครับ อันดับ 2 เป็นมีมนะ อันดับ 3 เป็นเปเป้นะครับสำหรับ chain Binance Chain นะ อันดับ 1 มา Baby Doge นะ ตอนนี้ <laughs> Baby Doge เริ่มโตนะครับ เพราะว่าแกก็กล่าวเรื่อง list บน Binance มานานแล้ว <laughs> มานานแล้วเป็นปี 2 ปีแล้วมั้งนะครับ ตอนนี้ได้ list ตามสมใจอยากนะ และหลาย ๆ กระดานเทรดก็ list Baby Doge ไป เตรียมตัวนะ เตรียมตัวที่จะ to the moon นะครับสำหรับ Baby Doge นะ อันดับ 2 เป็นชิบะนะ แล้วก็ Doge นะครับSolana มี Cat with Hat นะ แล้วก็ Bonk นะครับ แล้วก็เหรียญ Whale นะครับสามอันดับแรกนะครับ ส่วน chain Base เนี่ย ก็จะมี Degen นะครับ Beat นะครับ แล้วก็ Toshi นะครับ เป็น top 3 นะสำหรับ TON นะ มีเหรียญ Fish นะ Lido นะครับ แล้วก็เหรียญชิดนะครับ ก็เป็น top 3 นะ ส่วนเหรียญโทนเหรียญน็อต <laughs> ไม่เห็นนะครับ แต่เจ้านี้พอเห็นอยู่นะ โทนน็อตไม่ติด top เลยเหรอ หรือว่ามันไม่ใช่มีมนะ เหรียญน็อตไม่ติด อันนี้ก็น่าคิดกันอยู่นะครับ โอเคนะครับ เราก็ลุ้นกันต่อนะว่าปีนี้มีมตัวไหน ในช่วง bull run ปีนี้จะเป็นตัวไหนนะครับ ตัวต่อไปนะครับ เจ้าแรกนะก็คือชิบะนะมาแล้วนะครับ แล้วก็ปีที่แล้วนะครับ รอบ bull run รอบที่แล้วก็เป็นเปเป้นะครับ ที่พุ่งมาแรงมากๆนะ ปีนี้จะเป็นใครนะครับ จะเป็นเบบี้หรือ ชิบะนะ จะหวนบัลลังก์กลับขึ้นมาอีกหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นเปเป้ หรือว่าจะเป็นฟุกิ นะ หรือว่าจะเป็นบ้องนะ อันนี้ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะว่าใครจะขึ้นมาเป็น top meme นะ หรือว่ามีมที่ พลิกผันชีวิตของเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ในปีนี้นะครับ หรือว่าใน bull run รอบนี้นะครับ โอเค <laughs> ก็เตรียมตัวขับ Lamborghini กันเลย <laughs>